สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่ๆจ๋าฮานอยมัดรวมนะคะ รวมทั้ง4นอยเลยตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง VIP นะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะแอดก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเนาะก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลกันก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูแนวทางตัวใหม่ของวันที่ 6 นะคะพี่ๆจ๋า ซึ่งวันที่ 5 แอดให้เด่นที่ 6 กับ 7 ไปนะคะแอดให้เด่นที่ 6 กับ 7 ไป มาดูผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ 429 นะคะพี่ๆจ๋า429 2992 ตัวที่แอดกลับหัวไว้ที่คู่กับ 62 เนาะส่วนตารางมา 3 ตัวนะคะ ส่วนล่าง 11 แอดก็หลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษ 608 ล่าง 80 อันนี้แอดหลุดไปเลยนะคะ ในรอบปกตินะคะ 397 นะคะ 3 มา 9 มา 7 มานะคะ 97 แอดมาคู่กับ 67 ตัวที่แอดกลับหัวไว้ให้เนาะส่วนตารางมา 3 ตัวนะคะ ส่วนล่างนะคะ 49แอดมี 94 นะคะพี่ๆจ๋ามาในตัวกลับในชุดกันนะคะ ในรอบ VIP นะคะ 888 ล่าง 29 อันนี้ก็คือแบบมาเด้งๆเลยเนาะมาเด้งๆเลยนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะมาแบบกลับหัวมาแบบไม่เต็มที่เลยนะคะ ยังไงก็ตามต่อกันแล้วกันนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเนาะ ตามต่อกันของวันที่ 6 นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็ตามไลน์ที่แอดเขียนไว้ให้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า เข้ากลุ่มหลายๆท่านแอดก็เขียนก็พูดก็บอกนะคะ เข้ายังไงยังไงนะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะพี่ๆจ๋าเพิ่มเพื่อนเนาะ เพิ่มในไลน์แล้วก็ทักมานะคะแอดก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มเนาะนี่ตามไลน์นี้นะคะ ถ้าใครเข้าไม่ได้ก็ไปสแกน QR code ที่ชุมชนแอดโพสต์ไปที่ชุมชนนะคะ แนวทางต่อไปนะคะ แนวทางของวันนี้ วันที่ 6 7 นะคะ 66 นะคะพี่ๆจ๋าฮานอยสูตรมัดรวมนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงการคำนวณนะคะพี่ๆจ๋ามีตัวมีเข้ามีหลุดนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ นำไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าแอดก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นของเรานะคะตารางตัวเด่นของเราแอดก็จะมี5นะคะ8 9 9หรือ6เด้อพี่ๆจ๋าไม่ชอบ9ก็กลับหัวเป็น6แล้วกันนะคะ7 3 1นะคะตัวเด่นนะคะพี่ๆจ๋าตัวเด่นสุดในตารางก็คือ5กับ8เด้อ5กับ8นะคะถ้าใครไม่ชอบก็จับตัวอื่นได้นะคะไม่ว่ากันเนาะส่วนชุด3ตัวก็เช่นกันนะคะ สำหรับเด่นที่5นะคะเด่นที่5แอดก็จะมี51นะคะพี่ๆจ๋ามี51 52นะคะ53นะคะ56เนาะใครไม่ชอบก็จับในตารางนะคะ สำหรับเด่นที่8นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับเด่นที่8นะคะแอดก็จะมี81 83นะคะ84 85นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้างนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้าง สำหรับชุดกันนะคะสำหรับชุดกันก็จะมี17นะคะ93 41แล้วก็78นะคะพี่ๆจ๋า เบิ้ลก็มี5588เนาะวันนี้มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในเด่นที่5เด่นที่5แอดเน้นไปที่51กับ52นะคะ เด่นที่8แอดเน้นไปที่83แล้วก็85เนาะพี่ๆจ๋าแล้วก็ชุดกันนะคะชุดกันก็คือ17 93 93หรือ63เด้อพี่ๆจ๋า9กับ6ตัวเดียวกันนะคะสำหรับในคู่นี้เดี๋ยวแอดเขียนกลับไว้ให้93หรือ63นะคะสำหรับใครที่ชอบแยกสายวิ่งสายรูดแยกกันหน่อยๆในกลุ่มนะคะพี่ๆจะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆที่มาติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาตัวไหนนะคะสูตรการคำนวณมีเข้าได้หลุดได้ปะปนกันไปเด้อ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มของเรานะคะขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ